เด็ก Gen Z ทำงานด้วยยากจริงไหมที่เขาจะทำคอนเทนต์ล้ออ่ะ
เออจริงไหม
ตัวหนูละกัน หนูรู้สึกว่าเพราะว่าเรามีเหตุผลของเราในการเหตุผลของการกระทำของเราเราเลยคัดค้านกับสิ่งที่เขาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยกันเวลามีใครมาสั่งให้เราทำนู่นทำนี่ทั้งที่แบบเฮ้ยอย่ามาสั่งได้ไหม
เออ
อยากทำเดี๋ยวทำเองอะไรอย่างเงี้ยแม่ใช้ให้ไปล้างจานถ้าหนูจะทำแต่หนูทำเองแบบแม่เวลาเขาพูดเขาชอบพูดด้วยน้ำเสียงที่โมโหหรือว่าอะไรแบบที่มันเด็ดขาดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใช้ด้วยคำพูดด้วยเหตุผลหรือว่าใจดีกับเราหน่อยอะเราก็พร้อมที่จะทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งั้นสมมติมาเบลเป็นลูกน้องพี่
ค่ะ
มาเบลลูกตัดต่อให้พี่หน่อยนะจ๊ะนี่เหรอ
ได้เลยตัดให้เลย
มาเบลตัดคลิปนี้มาไม่ทำแล้วมาเบลลาออกพี่ดอก
ไม่ให้
กูไม่มีงานลงละ
แต่หนูก็ไม่ค่อยได้เจอไออันที่แบบไม่ทนไม่ได้อะไรไม่ค่อยเจอ
ทนไม่ไหวจะต้องลาออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แย้งได้นะถ้ามันไม่จริงหนูแย้งได้
เออหนูว่าหนูไม่ค่อยเจอนะ
เกินไปไหมเขาล้อเกินไปไหม
หนูว่าเกินสำหรับตัวหนู
มันก็ไม่เกินเพราะเจนซิมก็ต้องรอเราไอ้พวกแก่เนี่ยทำงานไปก็ตาย คิดว่าจะอยู่ได้นานหรือไงพวกแก่ มันก็ต้องแอบคิด
ไม่อะอย่างที่พี่มินบอกเลยคือเรามีเหตุผลของเราครับ
ใช
ห่มายถึงว่าอ้าวถ้าทำแบบนี้มันดีกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ
อืม
อืม
อธิบายให้เราฟังสิ
อืม
หรือไม่ถ้าสมมติว่า Gen Z มีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งมาเป็นไอเดียใหม่
อืม
ลองก่อนไหมล่ะ ถ้ามันไม่ได้เรายอมรับ
อืม
โอเคเออเออเออใช่
ว่ามันไม่ได้
แล้วเรายอมแบบในใจมันเจ็บ
อาจจะเสียหน้านิดหน่อย
ช่างมันก็ได้
เออแต่ทำก็ได้อะก็มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดขนาดนั้น
อ่า